สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกันกับเกม หกศูนย์หก โรงเรียนเสียงสะท้อนกันอีกเช่นเคย ไม่รู้ใกล้จบหรือยัง เดี๋ยวนะ เออ ดีเบตมันมี ยี่สิบสอง วันใช่ปะ กว่าจะถึงวันดีเบตอะ กว่าจะเลือกตั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าเลือกตั้งเสร็จเราก็ต้องไปสืบหาข้อมูลอีกหรือเปล่า แต่ว่า ตอนนี้เพิ่งวันที่สิบห้า สิบหกเองเนาะ เนี่ยกำลังจะเริ่มวันที่สิบหกใช่ไหม นั่นก็หมายความว่าอีกหลายวัน อีกหลาย part แน่นอน <laughs> ครั้งที่แล้วเราก็ได้ปัญหาใหม่มาก็คือปัญหาเรื่องเด็กเส้นที่ธันวาน่าจะเป็นคนรับเข้ามานะคะ มาดูกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราไปสืบถามจากพวกของธันวาแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยากคุยกับเรานะ คิ้วผูกโบกันมาตั้งแต่เจอหน้า ยังไม่ทันได้คุยเลย อ่า วันที่สิบหก เวลาทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน เอ้ย คะแนน คะแนนสูสีดูดีจุกกะดี ครูการเงินอีกแล้ว อยากคุยกับครูอ่ะ ขอคุยกับครูก่อน อ้าว สวัสดี มีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า หนูมีเรื่องอยากจะถามเกี่ยวกับนักเรียนที่เข้ามาโดยไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ นักเรียนแบบนั้นมีที่โรงเรียนด้วยเหรอ ครูจำไม่ได้เลยแฮะว่ามี เธอหมายถึงนักเรียนคนไหนล่ะ หนูก็ยังไม่รู้ชื่อของเขาเหมือนกันค่ะ แย่จัง เท่าที่ครูนึกออกนักเรียนแบบนั้นไม่มีในโรงเรียนหรอกนะ แล้วอีกอย่าง นี่ก็เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงนะ อย่างน้อยก็ต้องมีหลักฐานข้อมูลจากมากกว่านี้หน่อย ถ้าเธอจะหมายถึงใครอะ เข้าใจแล้วค่ะ ขอโทษ <laughs> คุยกับธเนศดีกว่า ก็มันมีขึ้นให้คุยกับครูอะ ก็อยากคุยด้วยอะ ธเนศ ธเนศมาอยู่ที่นี่เองเหรอ มีอะไรเหรอ ตอนนี้เรากำลังตามหาเบาะแส เรื่องที่กำลังลืออยู่ในโรงเรียนอะ ที่ว่ามีเด็กเส้นเข้ามาในโรงเรียนเราทั้งที่สอบไม่ผ่านอะ ทั้งที่สอบไม่ผ่านงั้นเหรอ ฉันยังไม่เคยได้ยินเรื่องนั้นนะ แต่ถ้ามีเรื่องอย่างนั้นจริงแล้วก็ฉันไม่ยอมแน่ๆ นายดูใส่อารมณ์นะ คือฉันมีน้องชายอยู่คนนึงอะ น้องพยายามจะเข้าโรงเรียนสหสัมพันธ์ที่เดียวกับฉันให้ได้ แต่น้องก็สอบไม่ติด ขาดไปแค่นิดเดียว เป็นสำรองอันดับหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ไม่โดนเรียกไปอะ ทางบ้านเสียใจมาก เพราะโรงเรียนที่ใกล้บ้านนอกจากโรงเรียนนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว เลยต้องส่งน้องไปเรียนโรงเรียนที่จังหวัดข้างๆ เสียใจด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันเป็นเพราะน้องเราสอบไม่ผ่านเองเราก็โอเค แต่ถ้าเป็นเพราะธันวามันใช้อำนาจของประธานนักเรียน ทำให้โควต้าหนึ่งที่ที่ควรจะเป็นของน้องเรานั้นหายไป เรายอมไม่ได้ ขอบใจนายมากนะ ถ้านายมีข้อมูลเรื่องพวกนี้อีกบอกฉันด้วยนะ ได้เลย ว่างเปล่ามากเลยตอนเนี้ย แบงค์สุดๆ เอานิทาน นี่ นายได้ยินเรื่องที่เด็กที่ชื่อว่าพัทรพลบ้างไหม เอาเราต้องมาที่นี่ก่อนไปหาครูการเงินเหรอเนี่ย อีกแล้ว ข้ามขั้นอีกแล้ว นี่นายเคยได้ยินเรื่องเด็กที่ชื่อว่าภัทรพลบ้างไหมอ่ะ ที่เขาคุยกันว่าสอบเข้ามาเรียนได้ยังไงอ่ะ ความรู้เลขพื้นฐานยังไม่มีเลยอ่ะ เออได้ยินมาอยู่เหมือนกัน เข้าโรงเรียนเรามาได้ยังไงน่ะ โรงเรียนเราสอบเข้าก็โหดอยู่นะ เขาว่ากันว่าเหมือนจะเป็นลูกคนใหญ่คนโต เห็นว่าแอบยัดเงินให้ประธานรุ่นก่อน ช่วยเหลือให้ภัทรพลที่ว่าได้เข้ามาเรียน ถ้าจริงนี่โคตรรับไม่ได้อ่ะ เฮ้ย จริงดิ เป็นเราเราก็ไม่ยอม <laughs> ห่อเหี่ยวมาก นิทาน อ้าว นิว คุยเรื่องอะไรกันหรอ ก็ช่วงนี้ที่สนามบาสมีแต่คนพูดถึงเรื่องภัทรพลที่เพิ่งเข้ามาเรียนเทอมนี้ ว่าดูแล้วสอบเข้ามาเรียนได้ยังไงอะ แต่ก็แค่เรื่องซุบซิบทั่วไปอะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ถือว่านักเรียนทุกคนกำลังลือกันเป็นนักเรียนคนนี้กันนะ มีอะไรเหรอนิว ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ขอบใจมากนะ อืม งั้นฉันไปก่อนนะ บาย เรารีบไปคุยกับครูการเงินเกินไปอีกแล้วเหรอ เรายังไม่รู้ชื่อเขาเราไปคุยกับครูแล้วอะ ไม่ละ ครูขาอยู่ไหนอะหนูอยากไปหาครูจุงกระเบย ปกป้อง ปกป้อง ไงนิว อ้าว สรุปยังไม่เลือกหรอว่าจะติดเข็มกัดทีมไหนอะ ก็เลือกไว้แล้วล่ะ แค่ยังไม่ติดเข็มกัดน่ะ ฉันจะได้เป็นหูเป็นตาคอยหาข้อมูลจากคนที่ไม่เลือกข้างให้เธอไง เอ้ยขอบพระคุณค่ะ ว่าแต่เมื่อกี้เหมือนจะถามอะไรเลยนะ อ๋อ ช่วงนี้มีข่าวหรือว่ามีเด็กเส้นเข้ามาในโรงเรียนอะ ด้วยวิธีที่น่าสงสัยอยู่น่ะ แล้วเหมือนว่าธันวาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ฉันกำลังตามสืบเรื่องนี้อยู่ นายพอจะได้ยินใครในโรงเรียนพูดถึงเรื่องอะไรคล้ายๆแบบนี้บ้างไหม เด็กเส้นเข้ามาด้วยวิธีที่น่าสงสัย กับธันวามีส่วนเกี่ยวข้องงั้นเหรอ อืม นายพอจะเคยได้ยินบ้างไหมอ่ะ ไม่เลยนะ ไม่มีอ่ะ โอ้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องน่าสงสัยของธันวาก็พอจะมีอยู่นะ คือว่ากันว่ามีคนเห็นธันวาไปไถเงินน้องๆที่เพิ่งเข้ามาเรียนเทอมนี้ แถวหลังตึกคอมอ่ะ ฮะ ไถเงิน แบบนี้ไม่โดนฟ้องร้อง ไม่โดนร้องเรียนแย่เหรอ เป็นถึงประธานอ่ะ นั่นแหละที่แปลก ยังไม่เคยมีใครร้องเรียนเลยอ่ะ แล้วในข่าวที่โพสต์เขาว่าเด็กที่โดนธันวาไถ เห็นว่าเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าเรียน อ้าว มีคนพูดแบบนั้นจริงๆเหรอเนี่ย นายช่วยส่งมาให้ฉันหน่อยสิ ฉันจะเอาไปให้เจนนี่ช่วยตรวจดูอะ อยู่ใน เอส เอ็น เอส เนี่ยแหละ ดูใน เอส เอ็น เอส ฉันสิ ในนั้นน่าจะมีที่ฉันแชร์ไว้อะ ถ้างั้นนายส่งคำขอเป็นเพื่อนมาให้ฉันหน่อยสิ ได้เลย เอาเรายังไม่ได้เป็น add friend อะอะอะไรอะท่าอะไรอะ ปกป้อง ขอบใจนายมากนะ ถ้าเอานี้ไปให้เจนนี่ จะต้องได้เรื่องอะไรแน่ เมื่อกี้ปกป้องทำท่าอะไรคะ add เพื่อนแล้วดีดางง ไหนอะ เอานี่ไง ฟังหูไว้หูนะ เห็นเขาเมาส์กันว่าธันวาแอบรับเงินจากใครก็ไม่รู้ ไม่น่าล่ะ ถึงได้เป็นประธานนักเรียน นึกว่าเรื่องแบบนี้มีแต่ในละคร วันก่อนเดินตามไอ้พัดไป เห็นมันโดนประธานนักเรียนดักไถเงินเฉยเลย โรงเรียนคนเถื่อน ว้าว เฮ้ยจริงดิ แกทักเรามาที อ๋อเฟิร์น เฟิร์นรู้นะเนี่ย การ์ตูน จริงเหรอวะ มันไถเงินหรือมันให้เงินค่าอะไรกันเฉยๆ แต่คือไอ้ยังไม่ได้คิดว่ามันเป็นทางที่ดีนะ ในทางอาจจะคิดว่าแบบ รับเงินอะไรอย่างเงี้ย เรื่องที่เป็นเด็กเส้นหรือเปล่า เจนนี่ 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 มีหลักฐาน มีหลักฐาน อันนี้ อันนี้ ใช่ปะ ส่งถูกอันปะเนี่ย นี่ไง มีคนเห็นธันวาทำตัวแปลกๆจริงๆด้วยอะ ธันวาทำตัวลับๆล่อๆแถวตึกคอมอย่างนั้นเหรอ ดูหน้า ดูท่านี่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเด็กเส้นก็ได้นะ คืนนี้ลำบากไปหน่อย นิวมาหาเราที่โรงยิมหน่อยสิ เราจะไปวางแผนเรื่องนี้กัน โอเค เราจะรอนะ สำเร็จหาต้นตอข่าวนะจ๊ะ อ้าว เราต้องไปสำรวจชื่อนักเรียนที่สอบเข้าก่อนเหรอ เอ้า อืม เราบอกจะไปหาที่โรงยิม ถ้ามีนักเรียนเข้าเรียนยังไงโรงเรียนก็ต้องมีประกาศอะไรในนี้บ้างสิ เอ๊ะ รายชื่อประกาศนักเรียนสอบเข้า รายชื่อประกาศนักเรียน นี่ไง กระดาษรายชื่อนักเรียนสอบเข้า แป๊บนึงนะ ไอ้ขอดูก่อนไม่ได้หรอ นักเรียนที่สอบเข้าได้ในปีนี้ เด็กเส้นคนนั้นต้องเป็นใครสักคนในรายชื่อนี้นี่แหละ ก็ภัทรพลไม่ใช่หรอ อ๋อ ตกใจหมดเลย ทำไมนิวสนใจเรื่องน้องชายฉันขึ้นมาหรือไง น้องชายนาย นายหมายความว่ายังไงอะ แล้วน้องชายนายมาเกี่ยวอะไรด้วยหรอ ฉันได้ยินมาจากเจนนี่แล้วว่าเธอกำลังสืบเรื่องเด็กเส้นอยู่ ฉันแค่จะมาบอกข้อมูลที่ฉันรู้ก็เท่านั้นน่ะ ธนาในใบรายชื่อนี้ก็คือน้องชายของเราเอง อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว นายพูดถึงเรื่องที่น้องชายนายได้สำรองอันดับที่หนึ่ง ธนาคือน้องชายนายเองเหรอเนี่ย น้องชายนายคือเด็กเส้นคนนั้นน่ะเหรอ ไม่ใช่ ฟังอะไรเนี่ย ก็เด็กเส้นคนนั้นมันคือภัทรพลไม่ใช่หรอที่สงสัยอะ น้องชายฉันคือคนที่อยู่ในรายชื่อสำรองอันดับหนึ่งต่างหาก นิว ถ้าเธอมีอะไรให้ฉันช่วยเรื่องนี้ก็บอกมาได้เลยนะ ฉันจะแก้แค้นคนที่ทำให้น้องฉันไม่ได้เรียนที่นี่ให้ได้ พูดแล้วไฟแค้นก็ลุก ได้รายชื่อคนที่สอบเข้ามาแล้ว ฉันจะได้ไปสืบต่อ ขอบใจมากนะ มีแต่ชื่อแล้วเธอจะไปสืบต่อยังไงหรอ ฉันก็จะตามหาคนที่ไม่มีอยู่ในรายชื่อนักเรียนที่สอบเข้าได้ คนนั้นก็น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย งั้นฉันขอไปด้วย เดี๋ยวก็ไปหัวร้อนใส่หัวลุกไฟอะไรนั่นน่ะ เอ้า หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป สำหรับ part นี้ก็วุ่นวายยุ่งเหยิงมากๆเลยนะคะ เราได้กระดาษรายชื่อนักเรียนที่สอบเข้าได้มาเนาะ แต่ว่า อ้าไม่รู้ว่า <laughs> การที่เราไปหาครูการเงินก่อนที่เราจะรู้ชื่อนักเรียนที่เราสงสัยเนี่ย มันผิดหรือเปล่า <laughs> มันผิดลำดับหรือเปล่า ก็มันขึ้นรูปอะอีกอันมันไม่รู้ว่าไปหาทำไมมันเป็นเครื่องหมาย question mark ใช่ปะ แล้วก็ไปหาครูก่อนนะดิเนาะเราอยากคุยกับครูอะ ไปทำไมวะทำไมถึงไม่ไปหาครูอะ <laughs> เอาหน้า ตอนนี้เราได้แค่รายชื่อ แล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจต่อใน part หน้าแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะ